สวัสดีครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับ เมื่อวานกะจะไลฟ์สักหน่อยครับ แต่ว่าพอดีติดภารกิจนะครับ อันนี้เป็นพัสดุจาก ชลบุรีนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยในสมาชิกนะครับ ส่งมาให้ผมดู แต่ผมกลับชอบนะฮะ ผมก็เลยขอเขาเช่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ เปิดไปเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูพระไปพลางๆก่อนนะครับ เหรียญเสมา แล้วก็ เจริญพรบนครับ เดี๋ยวเดินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนครับ รีบครับ <laughs> ตอนนี้เช้าอยู่เลยครับ 7 โมงแล้ว อาบน้ำแต่งตัวกำลังจะไปทำงานครับ แกะเลยนะครับ นี่ฮะกำลังแกะครับ ดูนะ ผมมั่นใจมากเลย 2 องค์นะครับ ขอแบ่งเลยครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ถ้าพี่ๆดูเป็นอ่ะ สามารถดู พระผงเนี่ยมันไม่มีตำหนิครับ มันมีแต่ดูเนื้อ ดูพิมพ์นะครับ แล้วก็ดูทรงอายุพระได้ไหมครับ อันนี้นะครับ ดูพี่เขาแพ็คอย่างดีนะฮะ แพ็คอย่างดีเลยครับเนี่ย ถอดไส้ในมาแล้ว ข้างในแล้ว เดี๋ยวออกเลยดีกว่าครับ ชมกันนะฮะ 2 องค์นะครับ ผมเช่ามา2 องค์ ออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มีพิมพ์เล็กนะครับกับพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวเราจะเปิดพิมพ์เล็กก่อนนะครับ ก็หลักการเหมือนเดิมครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่ต่างอะไรกันเลย ถ้าดูพระเนื้อผงได้ เจอที่ไหน หรือว่า ใครส่งมาให้เนี่ย คุณต้องควรพิจารณาก่อนนะครับ นี่ครับพระเนื้อผง ผมซูมให้นะฮะ เนี่ยครับ พระเนื้อขาว บอกเลยว่าแบบนี้ เคยเห็นไหมครับ ตะกรุดคู่ วัดไร่วารีครับ หลวงพ่อทิมวัดไร่วารี ผมเห็นแบบนี้ปุ๊บ ขอดูเนื้อใกล้ครับ สวยมากครับ องค์นี้เลยเช่าเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับ ขยายก่อนครับ ลองดูนะครับ <laughs> มือใหม่ครับ เนี่ยให้จำพิมพ์อย่างนี้นะครับ พิมพ์แล้วก็เนื้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันไหนผมจะซูมให้ดู นะครับ ตะกรุดเป็นอย่างนี้นะครับ คาบไข่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมเช่าแน่นอน นะครับ แล้วมาดูองค์ที่2ครับ องค์ที่2เนี่ย ผมก็ใช้การพิจารณาในการเลือกพระนะครับ อายุพระเนื้อพระพิมพ์ แล้วก็สิ่งที่ฝังด้านหลังนะครับ ดูไหล่นะฮะ ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ไหล่นะครับ หลุมครับ แล้วดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ ตะกรุดเดี่ยวนะครับ แล้วก็ลูกประคำเม็ดประคำ อันนี้เป็นตะกรุด ขาปิ่นโตนะครับ ผมใช้ในการพิจารณาในเรื่องของพระแล้วก็สิ่งที่ฝังนะครับ พระชุดเนี้ย ผมก็มีนะครับ ผมถึงมั่นใจว่าผมถึงเช่าเลยเนี่ย แบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแบบนี้นะครับ ส่งมาได้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ เนื้อต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ความมีมิติของพระนะครับ ความบลอนอย่างเงี้ยครับ เนื้อ เนี่ยครับ อันนี้คือหลักการพิจารณาของผมนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกองค์ เกือบทุกองค์ที่เป็นอย่างนี้ นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ส่งมาหาผมครับ เดี๋ยวผมจะเอาองค์ แบบ แบ่งให้เช่าแล้วกันเนาะ แบ่งผมจะประมูลองค์นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะประมูลองค์นี้นะครับ นี่ครับจะประมูลองค์นี้นะครับ เป็นองค์แรกนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมาหาผมนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ ส่งมา100รูปก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ขอให้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ขอให้เป็น2องค์นี้นะครับ แบบนี้เลยครับ ผมรับเช่าครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ผมรับเช่านะครับ วันนี้ขอตัวแล้วกันนะครับ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะแต่งตัวไปทำงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามพระเครื่องมงคลหลวงพ่อทิมระยองนะครับ เนี่ยครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ผมเช่าจริงนะจ๊ะ นะครับ ผมเช่าจริงนะครับ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้ส่งมาครับ เดี๋ยวงวดหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีการ เดี๋ยวผมจะถ่ายเนื้อไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ